ครับ สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมกับครอบครัว ก็เป็นปกตินะครับ ก็จะมีปิ้งย่างกันเวลาเสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็นี่เอากุ้งจากแม่น้ำอเมซอน มา ย่างยั่วน้ำลายเล่นๆครับ ไฟกำลังอ่อนๆเราก็เอากุ้งลงไปก่อนเลย บัม กุ้งจากแม่น้ำอเมซอนนะครับ สั่งนำเข้ามาประมาณสองเดือนกว่าจะได้กิน สดๆเลยครับ ครับ เอาอย่างละเล็กละน้อยพอเดี๋ยวจะมีปลาหมึก หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง หมูหมูหมึกกุ้งเออถูกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาอะไรนะปลาหมึก ปลาหมึกนี่มาจากทะเลน้ำลึกแถบ ทะเลแอนตาร์กติก เป็นปลาหมึกที่อยู่น้ำลึกครับ หมึกมาจากแอนตาร์กติกครับ อืม เดี๋ยว เราย่าง กุ้งไปก่อนนะให้กุ้งมัน แล้วเราค่อยเอาปลาหมึกลง ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำมันจะต้องเอาไปเผา มันถึงจะหอม อืมอันนี้เป็นกุ้งขาวเราก็เอามาย่างให้มันแดง อืมอะไรมันสุก ง่ายเอาปลาหมึกก่อนแล้วหมูไว้ที่หลังเนาะ อืม ยั่ว นี่ครับหมึกแอนตาร์กติกาครับ อันนี้แค่เชิงมันนะครับเนี่ยเชิงมัน ตัวใหญ่มาก อืม ส่วนผสมเครื่องปรุงก็จะมีอะไรอ่ะ ลูกชายลูกชายเขาเป็นคนหมักผมเป็นคนย่าง เขาก็จะประกอบไปด้วย อะไรนะ ที่นั้นน้ำหอมก็จะมี ผงกะหรี่ โอ้โหแล้วพอคุณก็มาหั่นมาที่บัลเริ่มเทิมเลย ตายตาย มีผงกะหรี่นะครับหมัก แล้วก็ซีอิ๊วดำ ตามด้วยขมิ้น แล้วก็สามเกลอ นี่ครับสามเกลอแม่หน้าไปหมัก หอมลืมเลยเนี่ย น้ำมัน